เป็นงานบริการวิชาการให้กับท่านผู้ที่มีความสนใจกับทั้งสอบ TOEIC TOEFL รวมถึง ซี ยู เทค ของจุฬาลงกรณ์และก็ ที ยู Get ของธรรมศาสตร์ University ทุกท่านทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราไปสอบจะเห็นภาพอย่างหนึ่งก็คือข้อสอบที่เป็น sentence completion ถ้าเป็น TOEIC ก็ part ที่ ห้า TOEFL ก็มีด้วยในชุดนี้นะครับ ก็ถือว่ามีข้อสอบทุกที่ทุกแห่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้อสอบที่เป็น text completion ซึ่งก็เป็นตัวที่เป็น passage มาให้หรือเป็น extract ที่เขาดึงมาจากเนื้อหาแล้วก็แหว่งตรงนั้นตรงนี้ไปเป็นต้น หนูไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจต้องกลับไปดูที่โจไบเดนประธานาธิบดีของอเมริกาท่านใหม่นะ เช่น extract ขอประทานอภัย เช่น ตัวที่เขามาออกข้อสอบสมมติเป็นเป็นประโยคอย่างนี้ทั้งหมดนี้นะฮะขอประทานอภัยไฮไลท์แล้วไม่ค่อยเห็นไปดูที่บางกอกโพสต์แล้วกัน ไฮไลท์เราเห็นไง <laughs> ไปดูที่บางกอกโพสต์เอาท่อนยาวๆอย่างเงี้ยฟืดอย่างเงี้ยไฮไลท์เราเห็น อยากจะออกข้อสอบตรงไหน อยากจะออกข้อสอบ foreign flow totally move อยากออกตรงนี้ ถ้าออกข้อสอบตรงนี้ก็ตัดตรงนี้ออกไป ออกอะไร ออกหมายเลขห้า ท่านที่เรียนหนังสือเรียนภาษาอังกฤษกับผมจะรู้หมายเลข เพราะมันเป็นตัวสำคัญ มีผมคนเดียวที่สอนแบบนี้ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีเดียวที่ถูกต้อง เพราะความสำเร็จของแต่ละคนนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้วิธีเดียวกัน แต่ผมว่าภาษาต่างๆ นั้นจำเป็นต้องเรียนรู้สองอย่างคือภาษาเขาภาษาเรา ดังนั้นส่วนนี้จึงมีความสำคัญ move เป็นกริยาช่องที่สอง past simple tense ใช้ได้กับประธานทุกตัว ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าออกข้อสอบตรงนี้เราก็เลือกกริยามาออกข้อสอบ foreign flow ตัวประธานเยอะแยะเหลือเกิน ทั้งหมดนี้เรียกว่าส่วนประธาน ตัวประธานตัวเดียวมีคำว่า flow เชื่อไม่เชื่อก็ตาม <laughs> ตัวนี้ลดรูปนะ ซึ่งมีเน็ตสัดส่วนจริงๆคือ เก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท บาท ไม่เคยเติม S ผิดแล้วผิดเลยใช้ไป flow เป็นประธานแปลว่าการไหล การไหลของต่างประเทศ เงินต่างประเทศนะ ด้วยเน็ตก็คือ เก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ข้อสอบไม่จำเป็นต้องแปลทุกตัวไป เพราะว่าข้อสอบประเภทนี้ sentence completion error identification รวมถึง text completion ออกข้อสอบอยู่ สอง แบบด้วยกัน หนึ่ง ออก grammar ออกโครงสร้างนั่นแหละ อาจจะเรียกว่า grammar ก็ได้ โครงสร้าง อย่างที่สองออกคำศัพท์ ซึ่งข้อสอบต่อไปนี้จะบอกท่านเหล่านี้ ตัวนี้ก็รวมด้วย ถ้าผมออกข้อสอบ ตรงไหนดี ตรงนี้ปุ๊บ ท่านคิดว่าเป็นตำแหน่งอะไร ผมตัดตรงนี้ออกไป ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นตำแหน่งอะไร เป็นตำแหน่งของคำนาม วางไว้หลัง a and the ข้างหลังเป็นหมายเลขหกคือ preposition with ด้านหน้าย่อมเป็นคำนาม turn เรารู้จักมันเป็นกริยาไม่สนนะผมใช้เป็นคำนาม เขาใช้เป็นคำนามตอนนี้ นั่นแสดงว่าหลาย ๆ อย่างไม่ได้ใช้ตามที่เราเรียนมาในตอนแรกทั้งหมด ใช้หลาย ๆ อย่างด้วยกัน หลัง to บวกด้วยอะไร บวกด้วยกริยาช่องที่ หนึ่ง เป็นหลักยกเว้นเป็นคำนาม เช่น to schools เป็นต้น ถ้าออกข้อสอบตรงนี้จะเป็นคำอะไร เป็นคำนาม เพราะวางไว้หลังหมายเลขหกคือ preposition in on at for from with within without แล้วแต่ ถ้าออกตรงนี้จะเป็น adjective หมายเลขสอง เพราะฉะนั้นหลังหมายเลขหนึ่งขอประทานอภัยพูดผิด <laughs> หลังหมายเลขสี่จะต้องเป็นหมายเลขหนึ่ง ส่วนหมายเลขสองเลขสามจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้แล้วแต่เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจลักษณะของประโยคแล้วจะทำให้เราวิเคราะห์ข้อสอบได้ง่ายขึ้นนั่นเองอ้าวไป วิเคราะห์ข้อสอบการเชิญทำก่อนผมอย่างรวดเร็วนะ ผมจะพูดแบบคร่าวๆให้ฟัง ข้อสอบต่อไปนี้เป็นข้อสอบที่ออกทั้งสองแบบก็คือทั้งข้อสอบที่เป็นออกโครงสร้าง ลักษณะแบบนี้เรียกว่าโครงสร้าง จะรู้ได้ไง <laughs> รู้ได้เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า choice มันแตกต่างกัน เมื่อ choice แตกต่างกัน โอกาสที่เราจะถูกนั้นก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เวอร์ไหม ถ้าเรียนตามสูตรผมทำได้แน่นอน โครงสร้างขอประทานอภัยคำที่ถามแตกต่างกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นของเรา อ่า ถามแตกต่างกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นของเรา อีตี้ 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 เป็นนาม ห้าสิบ ห้าสิบ เว้ย <laughs> ห้าสิบ ห้าสิบ ตึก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  อ่ะ พอได้ ก็สักสักข้อนี้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันมีตัวที่ใช้ได้อยู่สองตัวคู่กัน เป็นต้น เอาล่ะ ฝั่งขวามือจะพูดอะไรก็ตามแต่เอาที่สบายใจแต่วิธีวิเคราะห์ข้อสอบ sentence completion ข้อสอบแบบนี้เราเรียกว่า sentence completion ทำได้ดังต่อไปนี้อ่ะลบสวยงามหนึ่งข้อที่หนึ่งแปลก่อนไหม ไม่จำเป็นต้องแปลก่อน ดูข้อสอบดูตาม้าตาเรือก่อน ข้อที่ต้องแปลก็คือข้อสี่ the document that เป็นประโยค adjective clause นี่แหละคือหลายคนที่ไม่ได้เรียน ผมก็ยังไม่ได้สอนนะของนักศึกษาที่ที่เรียน TOEIC กับผมตอนนี้ document เป็นประธานท่านผู้ชมดูนะครับ that ก็คือ which เป็น adjective clause แทรกเข้ามาเฉยๆ ถ้าแปลก็คือ document เอกสารที่คุณขอมานั้น ตัวที่หายไปตัวนี้เป็นตำแหน่งอะไรหนึ่งท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ตำแหน่งให้ได้ก่อน ถ้าวิเคราะห์ตำแหน่งไม่ได้เมื่อไหร่ มีโอกาสผิดเยอะมากๆ เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นตัวประธานก็คือตัวคำว่า document ถ้าท่านวิเคราะห์ได้อย่างนี้ท่านจะเข้าใจเลยว่า document เป็นเอกพจน์ กริยาจะใช้ were ไม่ได้ เพราะมันใช้กับพหูพจน์ กริยาจะใช้ are ไม่ได้ เพราะมันบาป <laughs> ใช้ are ไหมกริยาจะใช้ be ไม่ได้ เพราะ be เป็นกริยาช่องที่หนึ่งจะต้องวางไว้หลังใคร ต้องวางไว้หลังพวก will shall can may มีกี่ตัว สิบสาม ตัว บวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่ง be เป็นช่องที่หนึ่ง ถ้าจะใช้ต้องใช้รูปย่อยของ be is am are ประธานเป็นเอกพจน์ กริยาใช้ is ง่ายๆแค่นี้ อยู่บนโต๊ะคุณละ อยู่บนโต๊ะละ ข้อที่สองอย่างรวดเร็วทันใจไวเหมือนกามนิตหนุ่ม The business person always dresses appropriately ถ้าผมไม่แปล ถ้าไม่แปลจะต้องวิเคราะห์ก่อนหนึ่งเปิดเข้ามา the the บวกด้วยอะไรเสมอ the เป็นหมายเลขสี่บวกด้วยคำไล่ไปสิ ไล่ไปสิ ไล่ไปสิตืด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 อ่า person always เป็น adverb adverb ขยายกริยาคือ dresses เติม es แปลว่าแต่งตัว เพราะอะไร เพราะประธานเป็นเอกพจน์นี้ นั่นแสดงว่าหมายเลขหนึ่งอยู่นี่ ดูภาพสิ วิเคราะห์อย่างนี้ให้ได้ก่อน ท่านจะทำข้อสอบ TOEIC TOEFL ได้หลายข้อทีเดียว หลายข้อนี้หมายถึงเกินครึ่งของข้อสอบแนวนี้ เพราะข้อสอบจะออกศัพท์แบบนี้อยู่ประมาณไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ เจ็ด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นข้อสอบถามโครงสร้างภาษาอังกฤษ ซึ่งโครงสร้างก็มีมากกว่านี้ ไม่ใช่มีเท่านี้นะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่หายไปตรงนี้ต้องเป็นตำแหน่งหมายเลขสองนั่นก็คือ adjective ตัวไหนไม่ใช่ adjective ly สมมติฐานว่าไม่ใช่ adjective มันก็มีบางตัวที่เป็น adjective นะ ตัวนี้ success เติม ly เข้าไป เติม full เข้าไป ตัวนี้ก็ไม่ใช่คำ adjective เป็นนามแท้ๆ adjective ลงท้ายด้วย full มีตัวเดียวแสดงว่าเป็นข้อสอบง่าย successful business person นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมักจะแต่งตัวดี นี่อย่างอาจารย์นเรศ แต่งตัวดีไม่ได้หมายความว่าอะไรนะ ให้เกียรติคนที่เราไปสนทนาด้วย ให้เกียรติกับสถานที่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมให้เกียรติกับสถานที่อะไรเป็นต้น
ค่ะ
ข้อ สาม several important pieces โอ้โห นี่ดีมากๆ ดีมากๆ ท่านผู้ชมดูนะ วิเคราะห์ตัวนี้ให้เป็น
มีเป็นอะไร
ถ้าวิเคราะห์แบบนี้เป็นแล้วท่านจะทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นนะ หนึ่ง several ไปจบไหน ไปจบหน้ากริยาเสมอ เข้าใจนะปั๊บไปจบหน้า หน้ากริยาคือใคร คือคำว่า were ค่อยๆคิดตามผม ถ้าเข้าใจแล้วจะเข้าใจเลย ใช้ภาษาอังกฤษได้ตลอดชีวิตถูกต้องเป๊ะๆวางให้ถูกตำแหน่งไม่เหมือนภาษาไทย of เป็นหมายเลขหกกั้นกลางนำมาไว้หน้ากริยา แสดงว่าตัวนี้คือประธานหมายเลขหนึ่ง important ant หมายเลขสอง several year ก็หมายเลขสองนะ มันซ้อนกัน แต่ก็ช่างมัน เราถือว่าเป็นหมายเลขสามก็ได้ ไม่มีใครว่าเรา เพราะฉะนั้น were ไม่ใช่กริยาของ information เพราะ information เป็นนามนับไม่ได้ แต่มันเป็นกริยาของตัวนี้ were หลัง were บวกได้อะไรบ้าง เด็กที่เรียนกับผมรู้หมดอะบวกด้วยกริยาช่องที่สาม ถ้าประธานถูกกระทำ pieces ทำเองได้ไหม ทำเองได้ไหม ถามเป็นคนหรือสิ่งของ เป็นชิ้นๆ จะเป็นคนได้อย่างไร เป็นสิ่งของ ดังนั้นใช้ช่องที่สามเป็นหลัก ถ้ามันทำเองจะเป็นช่องที่สี่ มันทำเองไม่ได้ มันจะมาตอบข้อนี้ไม่ได้ ที่เหลือใช้ไม่ได้เลย หลัง was were จะเป็นช่องที่หนึ่งหรือช่องที่สองใช้ไม่ได้ คำนามก็เป็นได้แต่ไม่ออกข้อสอบ รู้ได้ยังไง เก่งอะ <laughs> พูดเล่นเพราะว่าคำนาม this is a book มันไม่ออกข้อสอบมันง่ายเกิน ข้อที่สี่ต้องแปลอ่าผมไม่ทำเว้ย <laughs> ผมเอาสี่ข้อก็พอผมผ่านแล้วสี่ข้อ ผมก็ไปทำข้อที่ห้าก่อน เพราะข้อที่สี่มันต้องแปล คนเรามักจะเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ได้มากที่สุด ในชีวิตคนนะ มักจะเสียเวลากับสิ่งที่เราไม่ได้มากที่สุด ผมจะไม่เสียเวลากับมัน ผมจะเอาเวลาที่เหลืออยู่ก็กลับมาทำมัน วีข้อนี้ถ้าใครทำได้ถือว่าเก่งเป็นประธาน ผมสอนทุกคนไปแล้วว่า ถ้าใช้สรรพนาม I you we they he she it สมมตินะ สมมตินะ เพื่อความเข้าใจง่ายขึ้น ฟังคลิปชุดนี้จะได้เข้าใจหลาย ๆ อย่างขึ้น อ่า เอาตัวไหนดี สมมุติปั๊บ ตัวนี้มันเป็น several ส่วนประธานมันยาวถึงตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเราใช้สรรพนามแทนหนึ่งตัวจะใช้อะไร ตอบเร็ว ๆ หน่อย สรรพนามแทนหนึ่งตัว I you we they he she it ใช้คำว่า they แทน เพราะมันหลายตัวหลายคนหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ตัวนี้จะหายไปหมดนะ เพราะแทนด้วย they คนเดียว เช่นเดียวกับตัวนี้ we เยอะหรือน้อย เยอะ ตืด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 ข้างหลังมีกริยาอยู่ด้วย เป็นกริยาช่องที่หนึ่งอะไรนำหน้ากริยาช่องที่หนึ่งได้ is am are ใช้ได้ไหม ไม่ได้ ตัวนี้ต้องบวกด้วยช่องที่สามต้องบวกด้วยช่องที่สี่ พื้นๆคือแค่นี้เป็น passive ว่าจะเป็นรูปใหม่ต่อไปอีกได้ได้ได้เรื่อยๆ ถ้าเป็น has have had บวกได้อะไร บวกได้ช่องที่สาม ตัวนี้เป็นช่องที่หนึ่งไม่ได้อ่าอ้าวถ้าเป็น to ล่ะ อันนี้ have ผิดนะปั๊บเพราะถ้า have ต้องบวกช่องที่สามนี่ไม่เข้ากัน have ต้องบวกช่องที่สามเห็นไหมมาถึงตรงนี้ตัดได้สองตัว ถ้า to จะบวกได้อะไร บวกช่องที่หนึ่งกริยาสองตัวซ้อนกัน เช่น กริยาสองตัวซ้อนกัน เช่น she Want เติม s wants to drink ตัวนี้ต้องเป็นช่องที่หนึ่งไม่เติมอะไรตรงนี้ เช่นเดียวกับตัวนี้ have to แปลว่าต้อง คล้ายๆกับ must ดังนั้นบวกด้วยกริยาช่องที่หนึ่งตัวนี้ถูกต้อง ตัวนี้ถูกต้องเอ้ยทำไมถูกสองตัว ถูกสองตัวเพราะรูปร่างมันถูก ดอก แต่ความหมายมันอาจจะไม่ถูกทั้งสองตัว ถามว่าเราถ้าเห็นข้อสอบแบบนี้ แปลไม่ได้จะทำอย่างไร เพราะบางคนจะรอแปลไง ถ้าแปลได้จะดีว่าเกิดหรือยัง ถ้าเป็นปัจจุบันใช้ตัวนี้ ถ้าเกิดและจบแล้วใช้ตัวนี้ แปลว่าต้องเหมือนกัน had เพราะเป็น had เป็นกริยาช่องที่สาม สอง สาม ถือว่าเป็นอดีต เพราะฉะนั้นถ้าเราหน้ามืดตามัวเราไม่รู้อะไรแหละ เราให้ไปดูกริยาคู่กัน because adverb clause จะใช้ใน สี่ เงื่อนไข ซึ่งผมจะอธิบายให้ทุกท่านทราบเรื่อยๆไปอ่าแสดงว่าเป็น present tense ถูกไหม ถ้าเป็น present tense we ใช้ have to เป็น present คู่กับ present นั่นเองข้อนี้จึงต้องตอบ B boy นั่นแสดงว่าประโยคนี้เกิดหรือยัง ยัง เพราะมีคำว่า soon เร็วๆนี้ ถ้าใช้ตัวนี้แสดงว่ามันเกิดไปแล้ว มันเป็นอดีต ข้อที่ สี่ the ส่วนประธานเริ่มจาก the ไปถึงคำว่า นี่ มาถึงคำว่า มาถึงกริยา เห็นไหมท่านเห็นไหมกริยาบวกด้วยกริยาช่องที่สาม is am are บวกช่องที่สาม เป็น passive voice ปั๊บ ส่วนนี้คือส่วนประธาน ตัวประธานหมายเลขหนึ่งคือตัวนี้ หมายเลขสี่ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหก เพราะนั้นประธานคือตัวนี้ is บวกหมายเลขสาม จุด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 ของสินค้าพวกเรา จุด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 ของสินค้าพวกเรา เป็นที่รู้จักกัน well อย่างดี adverb ขยายกริยาวางสามที่ ตัวที่หนึ่งคือวางไว้หน้ากริยาตนเอง ทั่วประเทศ เป็นที่รู้จักกันดีทั่วประเทศ หนังสืออาจารย์ nares ใครๆก็รู้ คุยไป <laughs> โฆษณาเนี่ยใครๆก็รู้เล่มยังไม่ใหม่ล่าสุดนะ ใหม่ล่าสุดจะออกเร็วๆนี้ปลายเดือนนี้นั่นเอง เป็นอย่างนี้คืออะไรเป็นที่รู้จักทั่วโลก ตัดก่อนได้ไหมตัดได้ ลงท้ายด้วย ify เป็นอะไร เป็นกริยา ตัดทิ้ง เพราะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งหมายเลขหนึ่งคือคำนาม ify ตัดทิ้ง เหลือสองข้อ ผมจึงบอกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ในการเดา แต่เราเดาแบบมีชั้นเชิงถูกต้องตามโครงสร้างไวยากรณ์ สองอย่างด้วยกัน ตัวที่หนึ่ง quantity แปลว่าปริมาณ ตัวที่สอง quality แปลว่าคุณภาพ ท่านคิดว่าอะไรของสินค้าเราเป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศ แน่นอนย่อมเป็นคุณภาพนั่นเอง quality นั่นเองนี่คือวิธีวิเคราะห์ข้อสอบ sentence completion หรือข้อสอบอื่นๆ ก็ย่อมใช้โครงสร้างภาษาอังกฤษเหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจและอย่ากลัวว่าภาษาอังกฤษจะยากสำหรับเราจนเกินไป มันมีความแตกต่างกันกับภาษาไทย แต่ถ้าจำได้ใช้เป็นมันย่อมติดตัวเราไปเป็นมรดกของเรานั่นเอง สู้ๆครับ